จอมปลวกอยู่จุดนี้นะครับ เห็ดมันจะขึ้นมาข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะมีหรือเปล่านะครับผม เห็ดไม่ค่อยขึ้นครับวันนี้แปลกเหมือนกัน ฝนตกน่าจะ ฝนตกหนักนะครับผมเมื่อคืนแล้วก็ ยังไม่งอกนะครับ ต้องรอแดดออก มีคนมาหาก่อนหรือเปล่า เก็บแถวนี้นะครับวันก่อนเต็มเลย เห็ดแป้งครับ รอยเขาเขี่ยเต็มเลย ตอนน่าจะตอนหัวค่ำเนาะ ปีกบานเงยมือโตเมียมันโจเลยพอแต่มายืมคืนสัตว์ไอ้เนี่ย นี่นะครับรอยเขี่ยเต็มเลยนะครับผม โอ้นี่เห็นดอกหนึ่งครับ นี่นะครับเห็นดอกหนึ่ง โดนแมงกินเกือบหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ในกล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่นะครับผม ดู น่าจะเป็นกิ้งกือนะครับกิน คนเขาเก็บไปหมดแล้วไม่ทันเขาวันนี้ มันตื่นมาตี 1นะครับวันนี้ นี่ครับหมายจอมปลวกใหญ่นะยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเสียชแนล ไม่ได้ไลฟ์สด 2-3 วันแล้วนะครับ 2-3 วันก่อนก็ไลฟ์สดนะครับผมหาแถวหมู่บ้านก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับคนเข้ามาชมเยอะเลยนะครับผม ให้ก็คลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามเสียชแนลนะครับผม ของดีวิถีบ้านเรานะครับ นี่เรามาเจอเห็ดปวกนะครับผม โอ้โห
บานแล้ว
บานแล้ว
ดอกแรกก่อน งัดไม่ขึ้น แบบนี้ก็หนึ่งดอก ดอกที่สอง เห็ดน้อยจนอะ
โจทมมัน
มันจะแก่แล้วเด้เนี่ย ถ้าเราไม่
เออ ไม่รู้มันขึ้นตั้งแต่ตอนไหน ดึงเอาก็ได้ไม่ใช่เหรอ ดึงเอาได้อยู่ ดินมันนี่
ดึงได้ แก่แล้วอะ เดินมานึกว่าเห็ดพิษ
โอ้ ขาด
ใช้ได้อยู่
ผลงานคืนนี้ <laughs> เจอเห็ดปวกครับผม
กลุ่มแรก
กลุ่มแรกในรอบปีนะครับผม
เห็ดเพิ่งเริ่มออกแล้ว ใช่ไหม
ฝั่งนี้เห็ดไข่นะครับ นี่
ไม่ใส่นี่หรอ
ใส่นี่ก็ได้
มันไม่นิ่มหรอ มันไม่ละเอียด
เออ อันนั้นใส่นั่นแหละ ตะกร้าใหญ่ จนมันแก่แล้วเนาะ กินได้อยู่ใช่ไหม
ได้ โอ้โห
ผลงานคืนนี้
ได้เห็ดปวก แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
หลังจากที่หลงป่ามาชั่วโมงหนึ่ง <laughs> โห อันนี้เวลาตี 3 นะครับผม
เราต้องข้ามอันนี้
จำได้ใช่ไหม อันนี้ชัวร์ใช่ไหม นี่เราตามหลังนี่ แบบมันเคยเจอที่นั่น
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละพี่
ข้างในมันชื้น มันชื้นก่อน
น่าจะเห็นอีก พ่อ บ่แม่น ไปซอยหนึ่ง
มันรกจัง เดี๋ยวเราเดี๋ยววนกลับไปขึ้น น้ำ เดี๋ยวเราไปที่หมายจอมปลวกใหญ่นะครับผม กลางคืนนี้ลงง่ายนะครับ ป่าลำชีนะครับผม ช่วงนี้หาเห็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยหาปลาที่หลังนะครับ ช่วงนี้ชาวบ้านเขาลงขายนะครับ ได้ปลาเยอะมากเลย นี่จอมปลวกใหญ่นะครับ หมายนี้หมายเด็ด นี่นะครับ เจอเห็ดแล้วนะครับ ยังไม่ถึงหมาย
แป้ง
เอาไหม มันแก่แล้วไหม เอาอยู่
เอานะ
แก่แล้วไม่เอา
น่ากินละ เออ แก่
ไปลุ้นกันนะครับ รับคืนเมื่อวานก็
กินแห้ว
กินแห้วนะครับ เจอเขาเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นคืนนี้ว่าจะมีหรือเปล่า สำหรับจุดนี้ก็เป็นลำชีนะครับ ป่าลำชี ชาวบ้านลงขาย โอ้โห ได้ปลาลากกล้วยอย่างเยอะเลย แล้วก็ปลาหมูนะครับ ยังไม่มีเวลาไปถ่ายให้ดูนะครับ ลงนายังไม่เสร็จ เหลืออีกแปลงหนึ่งนะครับ 30 ไร่ นี่มันขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้ อะไร
เราเดินก่อน
นี่นะครับ เก็บวันก่อน เห็ดไข่นะครับ จุดนี้ เห็นไหมแม่เป้ เห็นไหม
ใหญ่เขาเอาไปหมดแล้ว
<laughs> เห็นไข่ครับ น่าจะยังไม่ขึ้นหรือเปล่า หรือไม่ก็มีคนเดินก่อนนะครับผม จุดนี้
เขาเดินก่อนแล้ว
เป็นจุดหมายเด็ดเลยนะครับ หมายนี้ ไม่เอาเห็ดผึ้งมาดูหน่อย เอาเห็ดผึ้งมาให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ผึ้งเหรอ
อืม
อีกดอกหนึ่งมันอยู่ข้างล่าง
เหรอ นี่ครับกำลังขึ้นแล้วครับ นี่เห็ด
เห็ดผึ้งหวาน
ผึ้งหวานนะครับ
ดอกหนึ่งมันอยู่ข้างใต้
ตามแม่มา ออกมา เดี๋ยวไปเจอที่หมาย หมายหนึ่งนะครับ หมายเป็นศาลเจ้านะครับ ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ไปฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวไปเจอที่หมายศาลเจ้าเลยนะครับผม อัปเดตผลงานค่ำคืนนี้นะครับ ยังไม่ถึงศาลเจ้าเลยนะครับพอดีมาเจอหมายข้างทางนะครับ
ไม่เอาออกมา
มันมัวมัวเดี๋ยวเช็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะครับ ไข่สวยๆนะครับ โหเต็มตะกร้าแล้ว งานเช้านี้นะครับ กับปูเปสาวเมืองช้างโอ้โห <laughs> ไม่หลับไม่นอนเลยนะครับ ว่าจะไลฟ์สดให้ดูนะครับผมแต่ว่ามันไม่มีสัญญาณนะครับ ก็เลยเอาเป็นคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับ
ล้นตะกร้าแล้ว
ล้นตะกร้าแล้ว นี่นะครับคืนนี้ขณะนี้เวลาตี 3:30นะครับ ป่าลำชีนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายศาลเจ้านะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อนะครับผม
เจอที่หวาน
ตอนนี้เราก็มาถึงหมายศาลเจ้าแล้วนะครับ เดินทางมาประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ จากจุดเดิม โอ้นี่ผลงานของเรานะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นแบบ real time กันเลยนะครับผม มีไม่มีเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับยศเชือกตัวตะมุยเท่านั้นจุดนี้เป็นจุดเล็ก ๆนะครับ อยู่ติดขอบลำชีครับผม เดี๋ยวจีเลยมอเตอร์เนี่ยเดี๋ยวจีเลยบอลจอดรถมอเตอร์ เออจีเลยบอลจอดรถโมโมดอลเดิมนี่เฮ้ยนี่เจอดอกหนึ่งแล้วนะครับโหนี่นะครับไอ้เป้เก็บมาโอ้นี่นะครับปังงามครับผมเห็ดไข่นะครับนี่โอ้อยู่ใต้ใบไม้
นายทำไมไม่หาไม่เจอ
เก็บมา
เห็ดตะไคร้
โดนแมงกิน
เหลือครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ suriya Channel นะครับผม ได้ทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ของดีวิถีบ้านเรานะครับ อ๋อหาอยู่หากินแบบตามธรรมชาตินะครับ โอ้ไม่ได้จัดฉากครับเป็นคลิปเรียบๆง่ายนะครับ เอาบรรยากาศไปด้วยครับผม อันนี้เวลาตี 3:30นะครับ เจอไหมแม่เป้เจอถ้าจะเจอเรียกด้วยนะ จุดนี้เมื่อวานก็ได้เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่าย วันนี้กะว่าจะมาถ่ายให้ดูครับผม ยังเจอแค่ดอกเดียวนะครับ ไม่มีหรอกแม่ เดี๋ยวไปดูอีกหมายหนึ่งดีกว่านะครับผม หมายนี้ดูแล้วไม่น่าจะมีนะครับ น่าจะมีคนเดินแล้วนะครับผม ช่วงนี้ชาวบ้านก็หาเห็ดนะครับ พอมีรายได้นะครับผม กิโลละ200นะครับ เห็ดไข่ ค่อนข้างหากินยากนะครับ 1 ปีมีครั้งเดียวครับผม หลังเห็ดไข่ก็จะเป็นเห็ดละโงกนะครับ รอติดตามนะครับผม suriya Channel เดี๋ยวถ่ายทำลงคลิปให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ มองทาเบอร์กงโดโดเน่มุนเบอร์กงโดมุนน้องโดเน่มุนสละวิกรวบ ฝั่งนี้น่าจะมีคนมาแล้วนะครับ ก็ไม่ไกลจากหมู่บ้านครับ ป่าลำชี ประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ ช่วงนี้ก็โอ้โห ฝนตก ตอนเย็นนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายต่อไปเลยนะครับคลิปจะยาวเกินครับผม ไหน
อืม
สีอะไรขาวๆนะครับ ใช่เห็ดหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหม
น่ะ
เห็ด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  โอ้ข้างทางเลยนะครับผม โอ้โห เป้ตาดีมากเลยอะ เห็ดไข่นะครับ แม่จะส่องตรงกลางมันส่องไม่เห็นมองไม่เห็น นี่นะครับโอ้ขึ้นข้างทางเลยนะครับ
อย่างงาม
นี่นะครับสวยๆเดี๋ยว มุดไหม
ไม่
เดี๋ยวเดินทางไปต่อนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายเลยนะครับ โอ้นี่ปลวก ขึ้นครับ ฝนจะตกฝนน่าจะตกนะครับผม นี่ เดินทางไปต่อนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึง หมายอีกหมายหนึ่งนะครับผม หมายใกล้ๆทุ่งนานะครับ เดี๋ยวไปดู จุดแรกนะครับ ใช่เห็ดไหม โอ้ไม่ใช่ ยังเบแบตตุพ้องเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูสักประมาณ 4-5 จอมปลวกนะครับ ฮะ
ตะกร้า
แม่ถือเลยถือมา
โอ้โหสองอันอ่ะ
เอามานี่เอานี่ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันสัก 4-5 จอมปลวกนะครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปเลยนะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันเลยนะครับ โอ้ วันนี้โชคดีนะครับ ได้เห็ดปวก กลุ่มแรกในรอบปีนะครับ กลับไปว่าจะแกงคั่วนะครับผม แกงคั่วนะครับ เห็ดปวกใส่ฟักนะครับ ใส่กะทิ ทำด้วยใบแมงลักนะครับผม มีเมนูแน่นะครับวันนี้ ว่าเป็นของป่านะครับ หากินยากนะครับ 1 ปีมีครั้งเดียวนะครับ จุดข้างหน้านะครับ จอมปลวกใหญ่แถวนี้ ปกติน่าจะเจอนะครับ ถ้ายังไม่มีคนมา ถ้าไม่เจอก็แสดงว่ามีคนมาหาก่อนแล้วนะครับ โอ้ ได้ขาวๆ ปกติพ่อกับแม่ก็มาด้วยนะครับ พอดีแก โอ้ ครับ ไหนไหน เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ เจอหนาม โอ้ ต้องระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูก่อน ฝั่งปูเป้เจอหนึ่งดอกนะครับผม ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ โห ดอกใหญ่ไหม เป้ก็ขยันมากเลยนะครับ กลับไปก็ต้องไปเกี่ยวหญ้าให้วัวให้ควายอีกนะครับ โอ้โห ตกใจหมด เห็นตะกร้า <laughs> นึกว่าเจอเห็ดปวกใหญ่ ไหน
ข้างตะกร้านั่นแหละ
เอา นี่นะครับ ตกใจไม่เจอตะกร้านะครับ นี่นะครับ เห็ดไข่นะครับผม โอ้ มันแสงมันนี่ สวยๆนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับดอกนี้ นี่ครับโอ้โหขาใหญ่ๆเลย สองดอกก็ตำน้ำพริก กินได้เลยนะครับ เกือบเต็มตะกร้าแล้วนะครับ อันนี้ เจออีกไหม ฮะ ยุคสมัยนี้ก็ไม่ต้องกลัวหลงป่านะครับ แล้วก็ save Google Map ไว้นะครับ ถือมาแล้วนี่ ถือมาแล้ว ไม่มีเน็ตไม่มีอะไรมันก็สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่าหลงป่าตอนคืนก็ อันตรายเหมือนกันนะครับผม หลงง่ายด้วยครับ ถ้าไม่เชี่ยวชาญก็ หาใกล้ๆเส้นทางเอานะครับ ไม่ต้องเข้าไปลึก เดี๋ยวมาลุ้นอีกสักหน่อยนะครับผม จุดนี้ นี่ได้ดอกเดียวนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันจุดหมายต่อไปเลยครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะครับผม เจออีกแล้วครับผม ว่าจะเดินทางไปหมายต่อไปนะครับ อยู่ใกล้มอไซค์นะครับ หมายนี้ นี่นะครับโอ้โห ไข่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมมีไหม โอ้ ดอกใหญ่เลยฝั่งโน้นเดี๋ยวถ่ายก่อน โอ้ นี่นะครับ โอ้ เก็บไปแม่เป้เก็บเลย ฝั่งนี้มุดไปไม่ได้ นี่ครับ
แมงก็เข้าตา
นี่ดอกใหญ่นะครับ โอ้โห สุดยอดครับดอกนี้ เห็ดไข่นะครับ เอาเก็บ
เก็บแล้ว
โหดอกนี้สวยมาก
ไหนตรงนี้
นี่นะครับ นี่จุดเดียวนะครับผม
กำลังจะกลับบ้าน
กำลังจะไปหมายต่อไปนะครับ เห็ดสวยๆเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงหมาย สุดท้ายนะครับก่อนกลับบ้าน เดี๋ยวไปลุ้นครับ ฮะ เดินดูแถวเนี้ยแล้วไม่มีเราก็กลับ หมายใกล้ๆทางกลับบ้านนะครับ แวะดูแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นสัก 4-5 จอมปลวกนะครับ ถ้าไม่มีก็ ค่อยปิดคลิปนะครับ จุดแรกนะครับ ใช่ อันนู้นเดินไปที่ตะวันตกเลยนะ อันนู้นเดินตัวเล็กด้วยหนู จุดที่สองครับ ยังมัมเวงอะไรจากทางกลับบ้าน จอมปลวกใหญ่ครับตรงนี้ เดี๋ยวไปดูจอมปลวกนี้ครับ ถือว่าเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเป็นจุดสุดท้ายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะครับผม ช่วงนี้เห็ดปวกเริ่มขึ้นแล้วนะครับ โอ้อีกไม่นานนี้ ได้เก็บแน่นอนนะครับผม จอมปลวกใหญ่นะครับ นี่เวลาตี 5แล้วนะครับ ตอนนี้เราออกเดินทาง 6 ทุ่มครึ่งครับ มีเวลา หลายชั่วโมงอยู่นะครับผม โอ้ไม่มีเลยนะครับ ตรงนี้ สำหรับปูเป้ก็ยังไม่ออกมานะครับผมตะโกนบอกว่าเจออยู่นะครับผม จุดนี้ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะครับ เดี๋ยวผมมา ปิดคลิปอยู่รถแล้วกันนะครับผม ไอ้เป้มา เดี๋ยวมาปิดคลิปนะครับผมสรุปผลงานค่ำคืนนี้ กับปูเป้สาวเมืองช้างนะครับ ตัวตึงประจำวงการเลี้ยงควายนะครับผม
นี่มันหักอ่ะ
นี่ ดอกใหญ่ๆนะครับ แน่นๆจุกๆหนึ่งตะกร้านะครับ วันนี้ มีเมนูแน่นะครับ นี่นะครับไข่สวยๆนะครับ นี่นะครับ ไงก็ ลาไปก่อนนะครับค่ำคืนนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้นะครับ suriya Channel ของดีวิถีบ้านเรานะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ